น่าจะตรงเนี้ยแหละเดินมา
อ๋อ
เขาบอกมีไก่ทอดค่ะไก่ทอดอะไรวะไก่ทอดกระเทียมเยอะๆแล้วขนมครกแบบของใต้ที่แบบว่า
อุ้ยเราทัน เราทันพระอาทิตย์ตกนะ
โรยน้ำตาลอย่างเงี้ย ที่เขารีวิวให้
ว้ายทะเล ทะเล
ไปจอด
อุ้ยใสกว่าบางแสนอีกอะ
หัวเนี่ย เฮ้ย พยายามจอดแน่เลย ไหนวะ
ไปอีก
นี่มาเนี่ย
ทะเลใต้ใช่ไหม่
ไม่ใช ไปอีก
นี่จะ
เนี่ยต้องจอดรถเยอะ
เนี่ย เออเนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยแหละหลังนี้ซ้ายนี่
ๆนี่เจดีรีสอร์ทซ้ายมือ
ฝั่งนี้
ฝั่งเนี้ยล่ะฝั่งเราเนี่ยแหละ
เราต้องจอดข้างถนนเนี่ยนะ
เนี่ย ไม่รู้ดิข้างในไม่มีจอดเหรอเราหนูเข้าไปถามก่อน
นี่ เดี๋ยวจอดข้างหน้าก่อน
มีร้านอาหาร
แล้วมันไม่จอดให้เรียบๆเลยมันจะได้จอดได้หลายหลายคันเลย
นี่ไงจอดได้
เนี่ยไปจอดนี่นะเหี้ยทาง
อ๋อข้างใน
ทางเข้า
เข้าข้างใน
เอ้ยมันเข้าไปข้างในได้นี่
เขามันจอดไม่ได้เหรอ
จอดริมหาดได้
เนี่ยจริงๆจอดข้างในเราจอดได้ปะวะเดี๋ยวไปถามก่อน
จอดเนี่ยใต้ต้นมะพร้าวเนี่ย
บ้าเนี่ยเราอยู่หลังไหนวะเดี๋ยวไปถามก่อนนะดาด้าไปเร็ว ด้ามา
ไป
ตีมตูด
มาถึงแล้วนะเจ๊
ถอยจอดนี่ไม่ได้เหรอ
ต้องให้เขาถอยหลัง ตอนนี้เราก็จะมาหารีสอร์ทที่เราจองอยู่นะจ๊ะ นำทางโดยคุณจอย
ที่จอดรถตรงไหนได้บ้างจอดตรงนี้เลยค่ะจอดข้างหน้าได้เลยนะคะจอดข้างหน้าได้เลยค่ะมีกล้องมีอะไรเรียบร้อยนะคะ มันเลยไปอยู่ตรงนู้นเลย อ๋อ ให้เขาถอยมาตรงนี้ได้ไหมด้าไปตามมาว่ามันมีที่จอดตรงเนี้ยที่นึงถอยได้ปะ
โอ